สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ จะมาสอนเทคนิคและวิธีการง่ายๆ ในการเพิ่มยอดวิววิดีโอกันค่ะเพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดวิววิดีโอเพิ่มนะคะ ดูวิธีการนี้ตามกันมาได้เลยก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า kmmkth หรือกดผ่านลิงก์จากใต้ล่างนี้กันมาได้เลยนะคะ เข้ากันไปด้านในได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ KMMKTH ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊กสองติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ KMMKTH แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้ วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่มยอดวิววิดีโอนะคะ ในตัวเพิ่มยอดวิวนะคะ หมวดหมู่นี้มีถึงหลายหมวดหมู่กันเลย 5-6 หมวดหมู่กันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดนี้ละกัน ในส่วนบริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีเรทราคาที่แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วคุณภาพ การรับประกันที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้ละกันนะคะ เป็น 4596 ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ เป็นคำอธิบายของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นวิดีโอแรกนี้ละกัน กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 99 นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ 100 ใส่กันไป 200 นะคะ ในราคาไม่ถึง 1 บาทนะคะ ก็ถูกมามากเลยนะคะ ลองมาเลือกสั่งซื้อกันดูนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ในตอนนี้นะคะ ทางระบบได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลย เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในแต่ละออเดอร์นะคะ จะมีรายละเอียดบอกอยู่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อ ค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย ในสถานะตอนนี้ค่ะ รอทางระบบตรวจสอบลิงก์กันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 6 ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน QR code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย True Money Wallet ตรงนี้นะคะ สามารถโอนเงินผ่าน True Money ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถนำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5%กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ทางระบบได้เติมยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าไวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์ใต้ล่างนี้กันมาได้เลยนะคะ ไปเลือกดูรายละเอียดอื่นๆกันได้เลย การใช้งานง่ายราคาถูกยอดก็ขึ้นไวมากๆเลยค่ะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดด้านในกันได้เลยนะคะ